สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Gamee นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นปรินนะครับโอเคก็เข้ามานะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็ เล่นทำลายสถิติไว้นะครับไม่ใช่ทำลายสถิติจัดอันดับไว้นะครับ แต่ว่า ได้แค่ 6 เส้นนะครับ ได้อันเนี้ย ticket ผมได้ 106,000 นะ แต่ว่าได้อันดับแค่ 335 นะครับ ถือว่าได้ค่อนข้างยากมากนะครับ ในส่วนของวันนี้เนี่ยมันก็มีจับวงล้อนะครับ นี่ขนาดเล่นทั้งวันนะ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ โอเค ขึ้นมาตอนนี้ 9 ดอลลาร์กับ59 เซนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ มีหมุนวงล้อ ผมขอแคปหน้าจอไว้นิดนึงนะ ตัวนี้ก็มีการปรับใหม่นะครับ แต่ก่อนขั้นต่ำมันที่ 0.5 เซนนะครับตอนนี้เป็น 10 เซนละ อันนี้คือขั้นต่ำแต่ว่าผมก็ได้แค่ 10 เซนตลอดได้แหละ ไม่เคยได้ 15 50ตัวนี้มีสูงสุด 2 ดอลลาร์นะ ก็ลองหมุนไป หลักๆก็ได้เอาเฮ้ย โอ้โห 25 เซน เฮ้ย ใกล้ได้ถอนแล้วนะ อีกแค่0 จุด เอ้ย16 เซนนะครับ ก็จะได้ถอน ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันก็มีการเล่นนะครับก็จะเล่นตัวนี้นะครับ มันจะจัดอันดับ ทุก 4 ชั่วโมงมันจะ re mission นะครับ ก็ตามนี้ แล้วก็มีเล่นเกมนะครับ ในส่วนของตัวคูณนะครับ เรายิ่งเลเวลเยอะมันก็คูณเยอะ ตัวนี้เนี่ยผมคูณ 3.7 นะครับ เพราะว่าเลเวลผมอยู่ที่ 27 นะ ถ้าดาวถึงที่กำหนดนะครับก็คือ 139,000 นะครับ ก็จะขึ้นเลเวล 28 แล้วก็คูณไป 3.8 นะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนี่ยจะเชิญเพื่อนได้ ได้คะแนนเนี่ย ได้ 500 ตั๋วแล้วก็ 10 เซนนะครับ ก็ตามนี้ ก็จะถอนได้เนี่ยขั้นต่ำก็คือ 10 ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของการถอนผมเคยถอน ไป 2 รอบนะครับ รวมก็ 21 เซนกับ 21 ดอลลาร์กับ 15 เซนนะครับ21 ดอลลาร์กับ 25 เซนก็เขียนตามนี้ รอถอนในรอบหนึ่งนะครับ ถามว่าตัวนี้ได้ยากไหมยากสุดๆนะครับ เพราะว่ามันจะอันดับใหม่นะ ก็มีแข่งกับบอทด้วยนะครับหลักๆเนี่ย เนี่ย อันนี้ดูนะครับบอทแน่นอนนะครับ ก็คือมันคูณ 1.6 แต่คะแนนมันล่อไป 609,000นะครับ 650,000ก็จะได้อันดับนะครับ อันดับ 200ถึง400 เนี่ย จะได้ 6 สตางค์เอ้ย ไม่ใช่6 6เซนยูโรนะครับ อ่ะพูดผิดไปแล้ว6เซนดอลลาร์นะครับ ในส่วนของอันดับ 21ถึง50เนี่ยประมาณ 10 เซน ถึง 100 นี่แหละได้ 10 เซนนะครับ ส่วนอันดับ 101 ไปถึง 200 จะได้ 8 เซนนะครับ ก็ตามนี้ ก็จะอันดับ 20 ลงไปจะได้ 50 เซนนะครับ ส่วนอันดับ 10 ถึงอันดับ 6 เนี่ยจะได้ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็ตามนี้ แต่ว่าได้ค่อนข้างยากนะครับเนี่ยขนาดผมเล่นเป็นแสนก็ ได้แค่ 6 เซนนะครับ มันต้องเล่นทั้งวันนะครับถึงจะได้เนี่ย ก็ตามนี้ โอเค ก็เดี๋ยวผมรอได้ถอนเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ คะแนนได้ไปเรื่อยนะครับ ดีมีไว้ดีกว่าไม่มีนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมรอหมุนวันอาทิตย์หรือตอนจันทร์เอ้ยวันจันทร์นะครับ มันจะมีให้ สุ่มนะ เรามีโอกาสที่จะได้ 100 ดอลลาร์หรือ 750 ดอลลาร์นะครับ อันนี้ผมก็เลยโหลดเล่นไปเรื่อยนะครับโอเค ในส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ